สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนดูนี่นะ เราเอาอุด้ง ยักษ์มานี่ค่ะ วันนี้เราไปเจออุด้ง ยักษ์มานะทุกคนดูกล่องมันดิใหญ่มากยักษ์มากแล้วดูอุด้งปกตินะทุกคน นี่ค่ะนี่คือปกตินะคะ แค่กี่เซน สิบสามสิบสี่เซนนะทุกคนแล้วมาดูอุด้ง ยักษ์ของเรานะทุกคน นี่ค่ะเรามาแกะออกเลยอ่ะโอเคโดโดชิมัสกะ
うん、なんか言ってもかな。
แกะออกด้านข้างได้ไหม โดชิมัสกะ
バリバリバリってやるんじゃないの？え
นี่ค่ะทุกคนใหญ่มากโอ้โหมันกี่เซนเนี่ยเราลองวัดดู โอ้โหทุกคนดูยี่สิบห้ายี่สิบหกเซนนะทุกคนโอ้โหเป็นหนึ่งเท่าเลยดูอันนี้กับอันนี้แตกต่างไหมอันนี้คือไซส์ปกตินะทุกคนแต่อันนี้คือไซส์ยักษ์ ทุกคนดูความแตกต่างใหญ่มากสมมติโอเควันอันนี้เราไปซื้อมาจากดองกี้นะคะทุกคน いくらくらい千円だね
うん、そんぐらいしたっけ。
ประมาณเซนเยนก็สามร้อยกว่าบาทนะทุกคนนี่ค่ะ どうやってしますかเรามาดูขั้นตอนกัน
うん、ほら。
ฮัมบุง นั่นเดี๋ยวฮัมบุงเปิดครึ่งหนึ่งก่อนนะคะทุกคน
うん。
โอ้โหมันใหญ่มากกินได้แบบ
うん、うん。うん。
<laughs> ทุกคนดูข้างในทุกคนดูมันมีมันมีเมงตั้งห้าอันนะทุกคนดูโอ้เจมบุทาเบหรือ
うん、うん。
ดาเมริโชซันนิ่งดาเก
いいよ、食べるよ。
โหทุกคนดูซอสแบบ
でけえ。
ใหญ่มาก โอ้โหดูทุกคนดู
もうない？
มันมี
大丈夫？ない？
อืม
あ、にこって書いてあるね。うん。
ดูสิ อันนี้คือข้างในกล่องนะคะเดี๋ยวเรามาเติมน้ำร้อนกันเลยค่ะ
待って。
เอ้ยอาซุย แต่ปะโอ้これ入れますか
これを麺の上に開け、そう、これを入れる先にね。
今入れるอันนี้คือผักนะคะทุกคนยาไส้ใส่ไปเลย อู้เอาตรงๆนะอยากเอาออกอีกอะเพราะกินแค่สามคนมันเยอะไป
うん。
โอ้โห เสร็จแล้วเราก็
で、お湯をここまでね。
ใส่น้ำร้อน อ๋อนี่นะคะทุกคนมันจะมีขีดบอกอยู่นะคะทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นขีดใส่น้ำขนาดนี้เอาน้ำ
足んねえんじゃない？
ป้าป้าจะพุ่นเธอได้โอ้ได้ไง มันดูหน้ามันจะไม่พอนะทุกคน น้ำอันนี้ก็เหยือกนี้ก็ได้ประมาณสองลิตรแล้วนะทุกคน
あー、まあまあいいんじゃないの？いいんじゃないの？
น้ำสองลิตรจะพอไหมนี่ริโตรุเนโคเรวะ
うん。あ、ひゃくはちじゅうだから大丈夫だよな。
อ่ะ ได้ค่ะทุกคน อีกนิดเดียว ถึงไหม
あ、オッケーオッケーオッケー。
โอเคขาดนิดขาดหน่อยไม่เป็นไรโอ้โหใส่น้ำกับสองลิตร นี่ค่ะ
いいよ。で、さんぷん。
สูแล้วก็รอ สั่นไหมรอสามนาทีนะคะทุกคนดูนี่ ดูซอสเขา
うん。
หอมเบลอเบล่า เดี๋ยวรอกันแป๊บนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนสามนาทีผ่านไปแล้วนะคะเรามาลองเปิดกันดูนะคะทุกคน ว้าว สวยจ้ะ
全部全部全部見て。
นี่มันน้ำมัน
全部上て。
เจ็บ
あ、いいよ。
でもまだねパパ
うん。
ちょっとソース入れるあともう一回
そう、ソース入れてかき混ぜる。
เดี๋ยวทุกคนเรามาใส่ซอสกันเลยนะคะซอสยักษ์ทุกคน
ตะเกียบก็ต้องยัดด้วยไม่ใช่เหรอแม่
โอ้โหเรา <laughs> เราตะเกียบธรรมดานี่แหละ
うわ、
เอือ
すごい。濃いな。
あ、混ぜんだこっちの方がいいかな。長いか
これも長い。
ら。あ、そうか。
นี่ค่ะทุกคนใส่ซอสลงไป
でもちょっとやっぱイメージと違うな。
ちょっと待ってนั่นเดสีมันไม่เหมือนกันนะลูกลูกไม่ใช่สีมันไม่เหมือนกันนะทุกคนดูสีสีมันใช่ไหมนี่ค่ะ
まあまあ、イメージだからな、イメージ。
แล้วก็นี่คือความเป็นจริงน้องอิงไปเอาช้อนมาให้ชิมน้ำซุปหน่อย
โอ้ 匂い。
โอ้โหใหญ่มากกินกี่คนเนี่ยมันต้องกินสี่ห้าคนนะทุกคนเฮ้ยมาอีโร่
うん。
สีเริ่มได้แล้วทุกคน
ยักษ์ยักษ์ไปเลย
โอ้โหก็เกิน
ไม่เกิน
นี่ค่ะเจมบุ
いや、もうちょっといい。
คนนี้นะว้าวโอ้気をつけて
うわ、なんだこれ。
なんでなんで
硬い。
มันแบบว่าทุกคน
これさんにんで食えんのか。
<laughs> เหมือนเรากินไอ้เจ้าฮ้อนหม้อใหญ่เลยค่ะทุกคนเรามาชิมกันเลยเรายกถ้วยสดไม่ได้นะทุกคน
はい。
先立って。
いいよ、食べていいよ。
あこれパパの
はい、なんだこれ。
うん
お相撲さんだよ、お相撲さん。
そう
一人、え、食べない。
えー、
うん。
ど
うん。
うん、うどん、うん。
うどんじゃないよ、これ麺がね。
なんか、まあ、
これラーメンじゃないの、うどんじゃない。
あある意味、ラ、ラーメン。
เขาเขียนไว้ว่าอุด้งนะทุกคนแต่เส้นมันเป็นเส้นราเมงเรามาชิมน้ำซุปกันก่อนอะ
น้ำซุป
โอ้ยชิ
まあ、うん、うまいね。
อืมโอ้ยชิแน่
まあ、これでせんえんだったらなんか。
千円ほんとごにんがね、ひとりじゃ、 <laughs> さんにんじゃないね。
何カロリーだこれ。
ว้าวอืม
にせんななひゃくよんじゅうろく。
แคลอรี่ก็ต้องสูงนะคะเพราะว่ามันหม้อใหญ่มากอืมうまい
あ、いや、うまいけど、うまいけど。
うまい
麺か、まだ硬い。
อือหืออันนี้คือไซส์ปกติเอาลงในนี้ได้ <laughs> ใหญ่มากค่ะทุกคนตะกี้ลองวัดดูตั้งยี่สิบห้ายี่สิบหกเซนนะคะทุกคนแม่ว่าเราต้องเอาตะเกียบยักษ์อย่างว่าละ
これちょっとさんにんじゃ多いな。
ซันนี่ก็โอ้ยโฉ
多いね。
เอามาไหม
ไม่ต้อง
おいしい。
うん。
อืม
めっちゃおいしい。
美味しいけど、美味しいけどね。
อืมอืมเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Banmorita Family ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย